สวัสดีค่ะ ชื่อชนิกา มณีใสนะคะ รหัสประจำตัว ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์ศูนย์สามสี่ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำชิ้นงานที่เป็นแบบ Drawing นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยจะเปิดชิ้นงาน เอ่อ แกนก้านถีบขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็เปิดมันขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมาที่ New นะคะ แล้วก็เลือก Make Drawing from Part นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกในส่วนที่เป็น เอ่อ เอ สี่ Landscape นะคะ ก็เปิดขึ้นมา เสร็จแล้วเราจะทำการแก้ไขในส่วนนี้นะคะ ก็คลิกขวาที่ตัว Sheet Format แล้วก็เลือก Edit Sheet Format จะ เอ่อ ขึ้นเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะสามารถจัดการกับทุกส่วนที่อยู่ในนี้ได้นะคะ ก็จะทำการ เอ่อ แก้ไขแบบประมาณนี้นะคะ ก็ในส่วนที่ไม่เอาก็จะใช้ เอ่อ cursor นะคะ เลือกไปแล้วก็กด delete กด delete ทิ้งไปค่ะ ก็ลบไปให้หมดค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำการเพิ่มเส้นนะคะ ก็ใช้เครื่องมือลายนะคะ ก็มาที่ Sketch Toolbar นะคะ แล้วก็เลือก เลือกเส้นลาย แล้วก็วาดลากมันขึ้นมาแบบนี้ ก็จะทำการ เอ่อ แก้ เอ่อ แก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ เพราะว่าใช้เวลาทำนานมาก เอ่อ เราก็จะ เอ่อ โอ้ย งง ก็จะเปิดชิ้นงาน เอ่อ เปิดไอตัวชีตนั้นขึ้นมาเลยนะคะ ขออนุญาต ค่ะ ก็หลังจากที่ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของตารางเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เราจะทำการตั้งค่าในส่วนของ Sheet Format นะคะ มาที่ Property แล้วก็เลือกในส่วนของ Type of Projection นะคะ เป็นแบบ First Angle ก็กดตกลง เอ่อ เสร็จแล้วเราจะเลือกนำชิ้นงานเข้าก็คือ Right นะคะ อันนี้ก็คือคลิกมาแล้วก็วางลงไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ เอ่อ มันจะลากออกมาได้อีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ ก็จะลากอันนี้มาด้วย เอ่อ แล้วก็จะเปิดชิ้นงานเพิ่มก็คือ Serent นะคะ เอา Serent มาด้วย โอเค ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำ เอ่อ ให้ตรงนี้นะคะ เอ่อ มันเห็นโปร่ง โปร่งไปถึงข้างในนะคะ ว่ามัน ว่ามันแบบมีรูอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็เลือกที่ตัวชิ้นงานนี้ แล้วก็มาที่นี้ เราก็เลือกให้มัน เอ่อ โชว์ในส่วนของเส้นลายที่อยู่ด้านในนะ ค่ะ ต่อไปในส่วนของ เอ่อ isometric นะคะ เราก็จะใช้ แชท แชท อะไรเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยเพื่อให้มันมีความสมจริงขึ้นนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือก เอ่อ อันกลางนี้นะคะ แล้วก็เราจะใช้คำสั่ง center mark ซึ่ง เอ่อ มาจากไอตัว annotation นะคะ เป็น toolbar นะคะ ก็เลือก center mark แล้วก็เลือก linear center mark นะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกในส่วนของวงกลมนะคะ วงด้านบนกับด้านล่าง ปุ๊บ มันก็จะมีเส้นหนึ่งเส้นลากผ่าน วงกลมทั้งสองวงนะคะ ก็กดตกลง ค่ะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ ก็ในส่วนที่เป็นด้านด้านข้างนะคะ ก็กดคลิกเลือกมันแล้วก็เลือก Center Line จากนั้นเราก็จะเลือกในส่วนของตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จ ค่ะ ก็ต่อเนื่องนะคะ มาที่ model item นะคะ แล้วเราก็ในส่วนของกรอบ Source แล้วก็ Source Destination นะคะ เราก็จะเลือกเป็น Entire Entire Model นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกที่ Import Item into All View แล้วก็ในกรอบ Dimension นะคะ เราจะเลือก make for Drawing แล้วก็ Hole Wizard Profile นะคะ แล้วก็ Hole Wizard Location นะคะ ก็จากนั้นก็กดตกลงนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีขนาดมากมายเกิดขึ้นบนชิ้นงานนะคะ ค่ะ จากนั้นจะทำการเอ่อเรียกว่าจัด จัดไอตัว ตัวขนาดให้มันดูดีน่ามองนะคะ ให้มันง่ายกับการดูก็ก่อนอื่นจะลบรัศมี ลบมุมของตัว isometric ก็จะจัดตรงนี้ให้มันเออดูวุ่นวายมากเลยนะคะ อันนี้อะไรวะอืมโอเคก็จัดจัดจัดอุ้ยจัดอืม อันนี้ลบออกไปนะคะ นี่ลบตรงไหนอีกหนึ่งลบตรงนี้ออก โอเค ก็ขอทำการจัดแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ทำการจัดอย่าง จัดขนาดให้ ให้ดูน่ามองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จากนั้นขั้นตอนต่อไป ค่ะ ก็เมื่อทำการ ตกแต่ง เพิ่มเติมในส่วน ขนาดเล็กน้อยนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาที่ เอ่อ annotation นะคะ แล้วก็เลือกโน้ต แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะพิมพ์ข้อความลงไปว่า ลบมุมสามมิลลิเมตรนะคะ สามมิล ค่ะ โอเค ค่ะ จากนั้นเราจะเลือกใช้คำสั่ง hole call out นะคะ แล้วก็ จะมาเลือกที่ไอ้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงมันขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม โอเค ค่ะ ก็ กดเรียบร้อย ค่ะ ก็ เสร็จ เรียบร้อยนะคะ มันจะขึ้น ให้แบบ เขาเรียกว่าอัตโนมัติเลย ว่าในไอองค์ประกอบรูนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นชิ้นงานนะคะ ก็ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ